สวัสดีฮะ สวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยเนาะ วันนี้จะมาสอนหาประตูโดราเอมอนนะครับ เป็นประตู วี สอง อย่างแรกก็ไปที่เกาะจ็อบกันก่อนเลยเนาะ เกาะจ็อบ เกาะจ็อบนะครับ อ่านว่าจ็อบนะ แล้วก็มาที่ตรงที่ทำประตู วี หนึ่ง เลยเนาะ ก็คือตรงนี้ นี่ นี่ครับ เดินชนนี้มันขึ้นสีแดงเนาะ นี่สีแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กลับที่โลกสองก็ได้เลย Let's go ขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคฮะ พอมาถึงโลกสองกันแล้วก็ให้เราไปที่ เกาะ เอ่อ Good View นะครับ Good View เนาะ ให้เรามาคุยกับตัวนี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือเวลหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบวกนะครับ แล้วก็ให้มาตรงนี้เลยเนาะ เตรียมเงินอีกแปดล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดที่จะต้องใส่ในนี้ให้เนาะ โอเค และอย่างต่อไปก็คือดาบของ ForRenTiku นะครับ ในนี้เลยเนาะ เอาไอ้นี่เลยเดี๋ยว นี่ นี่ นี่เลยครับ ก็ต้องการเงินหนึ่งล้านนะครับ เพื่อในการสุ่มเนาะ โอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ต่อไปเป็น กระเป๋าของหมีแพนด้านะครับ มาที่เกาะซากุระนะ นี่เลย เตรียมเงินมานะครับ ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยนะครับ ดาบของ ForRenTiku ไม่ได้ให้ดูเนาะ ยังไม่มีเลยนะ สุ่มไปสามสิบเอ็ดล้านแล้วยังไม่ได้เลยเนาะ โอเค นี่ฮะ กระบอกของหมีแพนด้า มีหนึ่ง skill นะ เป็น skill บิน เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอเค โอเคฮะ เราจะมารีวิวผลงูให้ดูเนาะ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ skill แรกเป็น skill บินเนาะ เป็นอย่างนี้เลย ทำตัวเป็นกบ เป็น เป็นกบก็ไม่เชิง ไม่รู้จะเรียกอะไรดีอ่ะ โอเคนะ ผมว่าเท่พอสมควรเลยนะ เอ่อ ต่อไปก็คือ ฝนพิษนะครับ ฝนพิษเป็นอย่างนี้เลย อืม อ้าว เออ อย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นการปล่อย skill ที่สามเป็นการปล่อยก้อนสีเขียวออกไปนะ อย่างนี้ โอ้ แรงอยู่นะ โอเค skill ต่อไปเป็น skill ที่สี่ เป็น skill แปลงร่างนะครับ เป็นแบบนี้เลย เหมือน skill บินเลยนะ แบบนี้เลย ก็ skill ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ skill แรกที่ไม่ใช่ skill บินนะ ที่เป็นฝนพิษก็จะมีวงสีเขียวล้อมรอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องมั้ง ใช่หรือเปล่า เฮ้ย วิ่งเข้ามาหน่อย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวใช้ดูอีกครั้งหนึ่ง skill ต่อไปเป็นการปล่อยงูนะครับ งี้ ตายเลยเหรอ อู้โคตรแรง โอเค เดี๋ยวมาดู skill นี้ใหม่ว่าทำ damage ต่อเนื่องเลยป่ะ โอเคฮะ เหมือนจะทำ damage ต่อเนื่องแบบนิดหน่อยเนาะ ไม่ได้เยอะมาก ก็ถือว่าโอเคแหละ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ